สวัสดีค่ะยูดีอุคุรีนะคะวันนี้นะคะยูดีจะมาพูดถึงบีบีครีมทาตัวนะคะน้องใหม่นะคะกะ็แบรนด์ชื่อว่า Baby k i ิสนั่นเองนะคะก็หน้าตาของมันเป็นอย่างนี้เลยนะเย่ yeah. Baby k i ิสนะคะเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานก็ฮิตฮอตและเป็นที่พูดถึงกันมากในเว็บโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะคะก็แบรนด์นี้มีด้วยกัน4ีสูตรนะเป็นบีบีครีมที่สูตรเยอะเหมือนกันเนาะก็มีสีขาว สีชมพูสีเขียวชุบสีเบสนะคะก็แต่ละสูตรนะคะก็สีแต่ละสีไม่เหมือนกันคุณสมบัติไม่เหมือนกันกลิ่นก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะแต่ว่ารดแรกเนี่ยะคะ่ะเขาจะผสมชิมเมอร์อุ้ยเขาจะผสมชิมเมอร์ทุกสีนะคะก็ยูรีซื้อสีขาวมาใช้ก่อนในรตแรกเลยที่เขาเปิดตัวเลยทำไมถึงซื้อมาใช้เองก่อน อันนึงเพราะว่าตื่นเต้นอะเพราะว่าเจ้าของเลิเจ้าของแบรนด์นะคะเป็นคนที่ผิวขาวแล้วก็ผิวสวยมากแล้วมีงานหนึ่งที่พี่เขาทาไปด้วยแล้วก็เราก็รู้ว่าเฮ้ย mm hmm. พี่เขาทาไปงานนี้ด้วยหรอ ee, วันนั้นผิวบิงมากเลยเราก็เลยรีบซื้อมาเลยนะคะก็ลองใช้แล้วนะคะต้องบอกว่ามันดีมากๆเลยคือล็อตแรกเนี่ยจะผสมชิมเมอร์ทุกตัวแต่ว่าล็อตใหม่เนี้ย จะมีสีเขียวกับสีเบจที่ไม่ผสมชิมเมอร์นะก็จะเนียนมากๆก็คือต้องเล่าว่าสีขาวทําไมถึงซื้อมาใช้เองแล้วใช้แล้วเป็นยังไงก็ซื้อมาใช้เองก็เพราะว่าอยากรอก่อนนะอ่าแล้วก็ใช้แล้วเป็นยังไงก็คือว่ายูลี่ทาไปหลายงานมากและทุกครั้งที่ทาไปไม่มีใครดูออกว่าทาแล้วทุกคนจะทักว่าลิลีผิวพ่องมากตัวจริงขาวมากตัวจริงแบบ เด่นมากผิวออร่ากระจายยูรีคิดว่ามันเนียนมากๆคือทุกคนแม้ว่านั่งใกล้ๆอ่ะยังดูไม่ออกว่าทาบีบีฟิลขนาดเอาแขนมก็ส่องกันอ่ะแต่ก็เห็นว่ามีกักแบบชิมเมอร์บ้างนะคะแต่ว่าชิมเมอร์ของเขาเนี่ยเป็นชิมเมอร์ที่เม็ดเล็กละเอียดมากคือเกรดเดียวกวับที่ใช้บนเครื่องสําอางเลยก็คือว่ามันจะไม่อารมณ์แบบกากเพชรไม่ดมใหญ่แต่แบบจะเป็นเม็ดเล็กมากๆ,ๆเลยแล้วก็ละเอียดก็แบบว่า ทาแล้วก็จะทําให้ผิวดูวาวขึ้นดูยังไงอ่ะมีออร่าดูไยขึ้นนะคะเป็นชิมเมอร์ที่ดีนะคะแล้วก็สิ่งสําคัญของยี่ห้อนี้นะคะก็คือเขาจะผสมวิตามินซีแล้วก็คอลลาเจนด้วยนะคะก,ก็เหมือนว่าเป็นบีบีครีมที่ยูริไม่เคยเจอนะว่าใส่สารบูมบูมเข้าไปในครีมด้วยส่วนใหญ่นี้จะเจอแค่ทาเสร็จล้างออกผิวก็จะกลับมาเหมือนเดิมแต่ตัวนี้เขาบอกว่าทาเสร็จล้างออก ถ้าใช้บ่อยๆผิวก็ผิวจริงของเราอ่ะก็จะขาวขึ้นด้วยก็คือมันเป็นครีม,มบำรุงไปในตัวเลยนะคะก็ใช้ระยะยาวผิวก็จะขาวขึ้นจริงๆด้วยนะคะแล้วก็มีกันแดดนะคะ SPF 30นะคะแล้วก็กันน้ำด้วยนะก็ไม่ต้องกลัวว่าโดนน้ำแล้วบีบีครีมดุดไม่มีนะคะกันแดดด้วยดีมากเลย ช่วงนี้ทาทุกวันเลยเพราะเขาบอกว่าผิวจริงจะได้ขาวด้วยแล้วก็ทาแล้วผิวก็สวยด้วยก็เลยชอบมากเลยนะคะเดี๋ยวจะมาทาให้ดูทีละสีเลยนะก็เดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยที่สีขาวก่อนนะคะก็สีขาวนะคะเนื้อมันก็จะเป็นสีขาวๆจริมๆให้ดูเห็นไหม <laughs> จิมอะไรของเราเนี่ยก็อืมสีขาวนะคะเป็นกลิ่นนมนะคะ เนื้อครีมเขี่ยง่ายมากเลยนะคะเห็นว่าขนอยู่ริเยอะนะแล้วก็ไม่ติดขนเลยซึ่งเป็นแบบอะไรที่เลิฟมากเพราะว่าอยู่นี้เป็นคนขนเยอะมากง่ายๆว่าเป็นน้องของลิงได้เลยอ่ะเพราะว่าตรงช่วงแขนเป็นคนขนเยอะมากแล้วก็จะมีประสบปัญหาว่าทาบีบีครีมหลายยี่ห้อติดขนบางยี่ห้อก็ต้องรองให้แห้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางยี่ห้อก็ดูขาวเกินดูแบบหนาลอยมาเป็นนิ้วเลยอะไรเงี้ยแต่ยี่ห้อนี้มันทาเหมือนว่าเป็นโลชั่น ซึมเข้าไปเลยนะคะแล้วก็ไม่เป็นคราบเลยก็คือมันซึมเข้าไปกับผิวเหมือนทาโลชั่นเฉยๆอ่ะอารมณ์เหมือนทาโลชั่นเสร็จก็ออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนทาครีมบำรุงนะคะก็ยูริเป็นคนผิวแดงนะเดี๋ยวทาทาทามอาจจะดูแดงหน่อยเพราะว่ายูริลงน้าหนักมือค่อนข้างเยอะนะคะนี่ก็เกลี่ยครบแล้วเนาะให้ดูความตางอายาเห็นไหมว่ามันขาวขึ้นมากเลยนะคะ ดูสิคือ,อยูรีเป็นคนว่ายูรีขาวแล้วนะทาบีบีครีมข้าไปเป็นไงล่ะขาวหนักเลยงานนี้ก็สีขาวนะคะเหมาะสําหรับสาวที่อยากขาวถึงขีดสุดก็คือขาวอยู่แล้วทาแล้วก็จะยิ่งขาวเข้าไปใหญ่นะคะก็ดีมากเลยนะคะแล้วก็มีคิสเตอร์ด้วยหอมกลิ่นนมแบบแป้งๆด้วยนะคะก็เดี๋ยวจะไปดูสีต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสีชมพูนั่นเองนะคะก็สีชมพูเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ก็กลิ่นสตรอเบอรี่ตอนแรกนึกว่ากลิ่นมันจะแบบสตรอเบอรี่แบบเปรี้ยวๆแต่ว่าอันนี้เป็นสตรอเบอรี่แบบแคนดี้แบบหวานๆหอมๆนะคะเหมือนขนมเคก้กก็เนื้อครีมก็จะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะอันนี้ก็อย่างที่บอกว่าสีขาวกับสีชมพูจะผสมชิมเมอร์เนาะ ก็อย่าทาให้ดูเลยยูรีว่าสีชมพูอ่ะคือสีชมพูจะเหมาะกับสาวๆที่อยากขาวแบบเฮลตี้ขาวอุ้มชมพูแบบสุขภาพดีแล้วก็ดูแบบดูแบบยังไงผ่องยูรีว่าสีขาวอะผ่องสุดนะไม่รู้สีในความคิดส่วนตัวสีขาวกับสีชมพูค่อนข้างจะเหมือนๆกันแต่ว่ายูรีเป็นคนผิวชมพูเพราะฉะนั้นทาขาวชมพูมันก็จะดูเนียนกว่าใช่ไหมแล้วก็เกี่ยง่ายเนาะ เออลืมบอกว่าหลังทาบีบีครีมทุกครั้งนะคะควรล้างรีบล้างมือเลยเพราะว่าไอบีบีครีมมันจะเข้าไปติดตามเส้นลายนิ้วมือของเรามันจะดูขาวเกินเพราะฉะนั้นรีบล้างออกไม่งั้นมือจะขาวกว่าตัวได้นะอืก็กลิ่นกลิ่นกลิ่นหอมมากแบบแคนดี้นะคะทาเสร็จแล้วก็จะเป็นนี้นะคะนี่ยูริว่าสีชมพูผ่องผ่องแบบไม่รู้สิมันเข้ากับคนผิวสีอมชมพูมั้ง ดูแบบสวยนี้เนาะอันนี้คือสีชมพูนะคะแล้วก็เดย๋ยวต่อไปดูสีต่อไปกันเลยค่ะก็มาต่อกันที่สีเขียวเลยนะคะสีเขียวนี้จะเป็นกลิ่นผลไม้รวมนั่นเองนะคะก็อุ้ยหลายคนถามว่าสีเขียวอ่ะทาแล้วตัวเขียว,วบ้าว่าไม้หรอกมันก็เหมือนเบสสีเขียวที่เราทานหน้าเนี่แหละสิมันจะช่วยในเรื่องรอยแดงรอยดําต่างๆนะคะนี่สีเขียวอ่อนๆอน,นั่นเอ แล้วก็มันเหมาะสําหรับสาวๆผิวครั้มมากๆเลยนะคะเพราะว่าสาวๆผิวครั้าเนี่ยจะประสบปัญหาที่ว่าทาบีบีครีมสีขาวแล้วก็ตัวจะสีเทาเอแทนที่จะตัวขาวเนาะแต่ว่าสาวๆผิวคร้้าทาสีเขียวนี้จะขาวขึ้นนะคะแล้วก็เนียนมากๆเลยเพราะว่ามันจะช่วยเรื่องรอยแดงจุดดำๆต่างๆเพราะฉะนั้นผิวก็จะนูนเนียนมากๆนะคะเห็นไหมว่าทาสีเขียวก็ขาวเหมือนกันอืม แล้วก็ดูแบบเนียนดีด้วยนะหรือว่าพอยยู่ใผิวแดงทาสีเขียวมันเลยดูเนีนเยนดีมันดูแบบไอ้พวกรอยแดงจุดจุดจุเหมือนผิวผิวผิวอะไรนะผิวบอบบางที่มันแดงเป็นจ้จำๆๆแบบเส้นเลือดอะ่ะมันก็ไม่มีเลยนะคะนี่เห็นไหมสวยมากนะคะก็ดูมันก็ดูไม่ขาวผ่องขนาดนั้นนะแต่ว่ามันเหมาะสำหรับสาวผิว,วผิวผิวคามอ,ะอ่ะอ๋อนี่มันก็ขาวขึ้นกว่าระดับปกตินะคะ น,นี่คือสีเขียวนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูสีต่อไปอีกแล้วค่ะก็มาต่อกันที่สีสุดท้ายนะคะนั่นก็คือสีเบสนั่นเองตัวนี้ยูนิเชียนะไม่รู้สิเพราะว่ามันไม่มีผสมชิมเมอร์แล้วมันเป็นสีเบสก็คือสีเนื้อนี่แหละมันก็จะทําให้ผิวดูเนียนสุดๆอะ่ะเพราะว่ามันเหมือนว่าเราทาพวกเมคอัพเลยอ,ะอ่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นกนนลิ่นวานิลลานะคะซึ่งกลิ่นเหมือนขนมอ่ะเหมือน กำลังอบขนมปังขนมเค,ค้กอยู่นะคะก็ยูรีว่าสีเบสเนี่ยนะคะเหมาะสำหรับสาวที่เน้นเรื่องการปกปิดมากๆเอาไปทาขาลายๆนี่เวิร์กมากอะ่ะแล้วแบบลอยพวกแบบลอยแผลเป็นนะคะมันก็ช่วยอำพางได้ระดับหนึ่งเลยนะซึ่งยูรีว่าสีเบสมันเป็นอะไรที่อมาตะาเกียก็สาวผิวขาวก็ทาได้สาวผิวคําก็ทาได้นะคะแล้วก็ดูเนียนเหมือน ใส่ถุงน่องเลยอ่ะออเพราะว่ามันไม่มีชิมเมอร์แล้วก็แบบดูไม่ออกเลยเนี่ยว่าทา,านะคะแล้วก็ขาวขึ้นนะดูดูจากผิวจริงเห็นปหะขาวขึ้นไม่ใช่ว่าใครบอกว่าทาสีเบจมันไม่ขาวหรอกมันก็แค่นั้นแหละแต่มันเป็นการขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินั่นเอง,เองนี่ดูเห็นไหมขาววิลีชอบสีเบจอ่ะวันดูธรรมชาติที่สุดอะอืะอ ก็มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะสีขาวนะคะเหมาะสําหรับสาวที่อยากขาวแบบขีดสุดขาวแบบขีดสุดก็คือแบบเหมาะสําหรับคนที่อยากขาวมากๆนะคะอยากดูผ่องนะคะแล้วก็โอ้ยกระเด็นไปแล้วก็แป๊บนึงแล้วก็สีชมพูนะคะเหมาะสําหรับสาวที่อยากขาวอมชมพูหรือสาวที่มีผิวขาวเหลืองอยากจะเปลี่ยนเป็นสาวผิวชมพูแบบเทลตี้ แล้วก็สีเขียวนะคะเหมาะสําหรับสาวผิวคล้ำที่มีรอยแดงรอยดํานะและสีสุดท้ายก็คือสีเบจตะกี้นี้ก็คือเหมาะสําหรับสาวที่เน้นเรื่องการปกปิดโดยเฉพาะแล้วก็อยากผิวขาวแบบธรรมชาติแบบจับไม่ได้เลยจริงๆว่าทาบีบีครีมอะไรอย่างงี้ค่ะก็เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมากๆเลยเนาะผลิตภัณฑ์ก็น่ารักดีนะคะแล้วก็หลอดใหญ่มากนะคะก็ใครสนใจนะคะก็เข้าไปดูที่ w w w f a c e b o o k c o m b a b y k i s t h a i l a n d นะคะ หรือว่าจะเข้ามาคุยกับยูริก็ได้นะว่าอยากอยากแบบพิวนี้ทาาไงดีอะไรเงี้ยที่แฟนเพจของยูริเลยนะคะแล้วก็อ่เร็วๆนี้เห็นเขาบอกว่าในอนาคตอันใกล้จะมีจําหน่ายบนท่าส,สรรพยสินทัชชั้นนำนะคะอีกหน่อยก็คงจะหาซื้อง่ายมากๆแล้วก็แบบเดินปุ๊บซื้อปับกลับบ้านได้เลยอะไรางี้ค่ะก็ไงวันนี้ลากันไปก่อนแล้วนะคะ๊มยบายสวัสดีคะ่ะ